ทุกคนคะตอนนี้ก็มาถึงเชียงใหม่แล้วนะคะ ก็มากิน ร้านอาหารที่เราอยากกินมานาน สาขามาจากกรุงเทพตอนนี้มาเปิดที่เชียงใหม่แล้ว ถึงเชียงใหม่แล้วจ้ากินข้าวแป๊บ ตอนนี้เชียงใหม่มีทองสมิธแล้ว มีทองสมิธแล้วก็มีร้านฟรานซ์ที่เราอยากกินมานาน แต่ว่าเราเลือกกินร้านนี้ก่อน ทองสมิธเราจะมากินตอนเย็นๆนะจ๊ะ คือดีใจมาก วันนี้มาทำเอกสารนะคะ เอาเอกสารมาแปลที่เชียงใหม่ เราก็เลยมีโอกาสได้แวะมากินข้าว จริงๆอ่ะเราจะมาตั้งแต่เช้าแล้ว เพื่อที่จะมากินข้าวมาเดินเที่ยวมาเดินเล่นอะไร แต่ว่า สามีตื่นสาย เราก็เลยได้มาสาย เราก็เลยได้มากินข้าว เราก็คงไม่ได้เที่ยวอะไรเยอะมากมาย ก็คงจะไปแปลเอกสารแล้วก็จะกลับบ้านเลยนะทุกคน ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูมาแบบทริปแบบ ปุบปับมาก ตอนนี้ก็สั่งอาหารแล้วนั่งรออาหารนะคะ รออาหารมาแล้วเดี๋ยวจะถ่ายคลิปภาพบรรยากาศอาหารให้ทุกคนดูค่ะ อาหารมาแล้วค่ะ น่าทานมากเลย ใช่ไหมคะน้องหวี เอาเอกสารมารับรองเสร็จแล้วนะคะ ก็คือจะได้รับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะได้รับเอกสารตอนเที่ยง เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะนอนกันที่เชียงใหม่ แล้วเราไม่มีเสื้อผ้าไม่ได้เตรียมอะไรมา เราก็เลย จะมาหาซื้อเสื้อผ้า แล้วก็ เราทำแบบด่วนก็เลยได้พรุ่งนี้กะว่าจะไม่นอน สรุปแล้วได้นอนเชียงใหม่หนึ่งคืน เพราะว่ามันเสร็จประมาณตอนเที่ยงนะคะ เอกสารรับรองเสร็จประมาณตอนเที่ยง เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะนอนที่นี่ เพื่อที่จะไม่ต้องขับรถไปเชียงราย แล้วก็ขับกลับมาอีก มันก็จะเหนื่อยมากมากมากเราก็เลยตัดสินใจนอนที่นี่นะคะ ทุกคนก็ ตอนนี้ก็ กำลังจะขับรถไปที่เมย่าแล้วก็กลับไปที่โรงแรม คือได้โรงแรมแล้ว แล้วก็อาจจะไปเดินเล่นนิดหน่อย กินข้าวนู่นนี่นั่น คงชิวๆอะค่ะ วันนี้เป็นวันที่ชิวๆมาก เป็นวันที่ตั้งใจว่าจะไม่ได้ถ่ายคลิป แต่ก็มีเรื่องให้ได้ต้องได้ถ่ายคลิปกับว่าจะเอาเอกสารมายื่นเสร็จแล้วก็กินข้าวแล้วก็กลับบ้าน แต่สรุปแล้วก็มีแบบอะไรเยอะแยะมากมายให้เรามาถ่ายคลิปกันนะคะ ก็นั่นแหละ ก็มารอลุ้นกันว่าพรุ่งนี้ตื่นมารับเอกสารแล้วก็กลับบ้านกัน เราจะทำอะไรกันมั่ง เราจะแวะเที่ยวที่ไหนกันต่อ หรือว่าจะกลับบ้านเลยก็ยังไม่รู้จะ ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะจ๊ะ เมื่อกี้ไปร้านเค้กแล้ว แต่ว่าเค้กหมด พายมะพร้าวหมด ก็เลยอดกิน ตอนนี้ก็กำลังจะไปกินก๋วยเตี๋ยวทองสามิตจ้า กลับมาอีกรอบนะคะ เมื่อเช้ากินที่ร้านนั้น ตอนนี้เรามากินที่ทองสมิธ ทองสมิธสาขานี้มียำด้วย สาขาที่เชียงใหม่คือเลิศมาก แล้วก็มีชาบู เหมือนเอ็มโซเปีย เอ็มโซเปียก็จะมีพวก hot pot ชาบูอะไรเงี้ย เออ เลิศ แต่ว่าเราไม่ทานนะจ๊ะ เรากินก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิม ต่อให้จะมีอะไรเราก็กินก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมจ้ะ ทานข้าวทานขนม ตอนนี้ก็จะมาเดินที่ เมย่ากันนะคะ รถติดอยู่แยกเมย่า เดี๋ยวจะไปเดินเล่นที่เมย่ากันจ้า มาซื้อกระเป๋าเดินทางที่นารยา ที่เมย่า มาเดินเล่นเมย่านะคะ แล้วก็จะไปเดินที่นินมาน กันต่อ มากินร้านมนนะคะ ร้านมนขนมปังปิ้ง มาเชียงใหม่เพื่อมากินนะจ๊ะ ไม่ได้มาเดินเอกสารแล้ว อันนี้ก็มากินขนมต่อจ้า มาเดินเล่นต่อนะคะทุกคน Good morning ค่ะทุกคน เช้านี้เราก็ยังอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ วันนี้เราก็จะได้เอกสารแล้ว เอกสารเสร็จวันนี้เราก็จะไปรับเอกสาร แล้วก็จะขับกลับเชียงรายกันนะคะ ก็รู้สึกว่าตัดสินใจถูกต้องที่นอนที่เชียงใหม่ ไม่ขับกลับเชียงรายแล้วก็ขับกลับมาใหม่เพราะว่ามันจะเหนื่อยมากๆ ก็นั่นแหละแต่งตัวอาบน้ำเสร็จแล้ว แต่ใส่ชุดเดิมเพราะว่าเอาชุดแม่ไปซัก แล้วชุดแม่เปียก เราก็เลยต้องรับผิดชอบด้วยการใส่ชุดเดิม ชุดที่เราเอามาแล้วก็ให้แม่ใส่นะคะ เราก็ จะ ไปกินข้าวกันนะคะ คงไม่ไปกินไหนไกล คงกินแถวโรงแรมแถวนิมมาน ก่อนที่จะไปรับเอกสาร เอกสารเสร็จตอนเที่ยง ตอนนี้ก็เป็นเวลา9 โมงนะคะ ก็จะแวะไปกินข้าวก่อนก่อนที่จะไปรับเอกสารค่ะ นู่นนางหิวมาก นางเข็นลูกไปแล้ว เรากินเสร็จแล้วเราก็จะไปรับเอกสารกันนะคะทุกคน ร้านนี้อย่างที่ทุกคนรู้ว่า อาหารอร่อยแล้วก็คนเยอะ มาก แต่วันนี้เรามาเช้า 10 โมงคนคงไม่เยอะมาก ตอนนี้เราก็จอดรถไว้ อย่างที่ทุกคนรู้ว่าซอยนินมานคือเป็นซอยที่หาที่จอดรถยากมาก เราจอดรถไว้ตรงนั้นมีที่จอดพอดีนะคะ เราก็กำลังจะเดินไปกินข้าวซอยนินมานกันจ้า คุณสาอยากกินข้าวซอยนินมานมาก คือบ่นตลอด มาเชียงใหม่ต้องพาฉันมากินข้าวซอยนินมานนะ ข้าวซอยนินมานนะ คือเราไปกิน ซอยโซอิอะไรซอยโซอิข้าวซอยโซอิอะไรมาแล้ว แต่ว่าสามีไม่ชอบ สามีชอบข้าวซอยนินมานมากกว่า นางบอกว่า อันเนี้ยน้ำมันเข้มข้นกำลังพอดี แต่โซอิก็คือแบบมันเข้มข้นเกินไปแล้วน้ำมันแห้งเกินไป คือแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะทุกคนก็ คุณสามีก็เลยชอบร้านนี้มากกว่า เลยมากินร้านนี้ค่ะ กลับมาซ้ำอีกรอบพาคุณสามีซ้ำอีกรอบ คุณสากินข้าวซอยเนื้อ ส่วนอองกับแม่นะคะ กินไส้อั่ว น้ำพริกเห็ด แล้วก็แกงโฮะยังไม่มา แกงโฮะมาแล้ว อร่อยมาก กินจนจะหมดแล้ว กินข้าวแล้วก็ต้องกินหวานนะคะ นี่รวมมิตรจ้า กินข้าวเสร็จแล้วเลยซื้อโดนัทไปฝากหลานๆที่บ้านนะคะ เราแวะกินข้าวนะคะ ระหว่างทางกลับเชียงราย น้ำเย็นมาก มาแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะ อยู่ดีๆก็มาจอดรถแล้วก็มากินข้าวค่ะ คือบรรยากาศดีมาก ชื่อว่าปางแฟนอะไรสักอย่าง คือร้านโอเคมาก น่ารักมาก แล้วก็เดินในน้ำ เย็นสบาย บรรยากาศดีดี อิ่มมากนะคะ แต่เพื่อเป็นมารยาทมาร้านอาหารเราก็ต้องสั่งอาหารนะจ๊ะ นี่จ้ะกับวิวบรรยากาศ สวยๆ ที่ร้านอาหารมีสวนดอกไม้ให้ถ่ายรูปด้วยทุกคน สวยมาก ตอนนี้ดอกไม้เริ่มแก่แล้วแต่ก็ยังสวยอยู่นะคะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอ เราได้เอกสารที่เราไปสแตมป์มาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอกสารที่เราไปสแตมป์มาที่กงสุลเมื่อวานที่ไปที่เชียงใหม่ ก็คืออยู่ที่เชียงใหม่2วันไปกงสุลเพื่อที่เราจะไปสแตมป์พอสแตมป์เสร็จปุ๊บเราก็มาที่อำเภอพญาเม็งราย ซึ่งเราจะมาทำเรื่องย้ายลูกเข้าทะเบียนบ้านก่อนที่เราจะไปถ่ายทำพาสปอร์ต แต่เรื่องมันมีอยู่ว่า เอา มาที่อำเภอเสร็จปุ๊บมันก็ต้องสัมภาษณ์ ผู้ใหญ่บ้านสัมภาษณ์ผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ต้องสัมภาษณ์เรา แล้วก็เราต้องมีพยาน ทีเนี้ยซึ่งวันที่เรามาเมื่อ3อาทิตย์ที่แล้วเขาไม่ได้บอกอย่างนี้ กลายเป็นว่าเราต้องโทรไปหาผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ว่าง เวลาที่จะต้องมาสัมภาษณ์ แล้วเขาก็ต้องเอาเอกสารไปให้ปลัด พอเสร็จปุ๊บมาสัมภาษณ์ที่เราสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บก็ต้องส่งไปที่นายอำเภอ 3-4 วัน แล้วเราจะกลับนอร์เวย์อาทิตย์หน้า ซึ่งไม่รู้ว่าเอกสารจะเสร็จหรือเปล่า เราบินไปที่สถานทูตที่กรุงเทพเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้ว แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์นี้เราก็ต้องไปที่เชียงใหม่เพื่อไปสแตมป์เอกสารที่กงสุล งงมาก ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำเอกสารสำเร็จแล้วก็ทันก่อนที่เราจะกลับนอร์เวย์หรือเปล่า เดี๋ยวจะมารายงานให้ทุกคนฟังเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ต้องไปถ่ายรูปลูก ซึ่งเขาก็ไม่ได้แจ้งอีกเหมือนกันว่าต้องเอารูปลูกมาด้วย เราก็เลยต้องกระเตงลูกนะจ๊ะเพื่อไปถ่ายรูปลูกจ้ะ นี่แหละค่ะ การทำเรื่องเอกสารที่เมืองไทย เดี๋ยวจะมารายงานให้ทุกคนฟังเรื่อยๆนะจ๊ะ ถ่ายรูปลูกเสร็จแล้ว เราก็เอารูปมาให้ที่อำเภอเสร็จแล้ว แล้วเขาก็ติดตรงที่กระดาษ อะไรของเขานั่นแหละ แล้วอองก็เลยบอกว่า มีอะไรที่เราต้องทำอีกไหม เพราะว่า มาทีไรต้องเจอเรื่องเซอร์ไพรส์ตลอด มาอันนั้นไม่ครบ อันนี้ไม่ครบ คือเขาบอกไม่หมด มันไม่ใช่ไม่ครบนะ คือเขาบอกเราไม่หมดว่าเราต้องเตรียมอะไรมามั่ง ก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องวิ่งไปนู่นทีวิ่งไปนี่ที ตอนนี้ เขาอะบอกว่าเอกสารอะจะเสร็จประมาณรอใครก็ไม่รู้ที่จะมาเซ็นอีกหนึ่งคนขาดแค่คนนั้นเขาจะเข้าประมาณตอนบ่ายโมง ถ้าเอกสารเสร็จก็คือ เราสามารถย้ายลูกเข้าทะเบียนบ้านได้เลยวันนี้พรุ่งนี้เราก็ไปทำพาสปอร์ตได้ แต่ถ้า คนนั้นไม่มาคนนั้นมาพรุ่งนี้ก็คือเอกสารจะเสร็จพรุ่งนี้ก็คือย้ายเข้าพรุ่งนี้แล้ววันศุกร์เราต้องไปทำพาสปอร์ต หัวจะปวดปวดหัวมากทุกคนวุ่นวายมาก เดินทางวิ่งจนขาจนแบบรองเท้าขาดอะวิ่งแบบเดินเรื่องอะ ตรงนั้นไปถ่ายเอกสารตรงนี้มาไปนู่นนี่คือไปเชียงใหม่ก็ต้องไปนอนอยู่2 วันทำเรื่องแล้วก็กลับมาที่นี่อีกเหนื่อยมากทุกคนนั่นแหละค่ะเดี๋ยวจะมาอัปเดตตอนเสร็จว่าเป็นยังไงนะคะก็ ตอนนี้ก็ รอเขาโทรมาว่าเอกสารเป็นอะไรยังไงได้หรือยังนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังเรื่อยๆนะจ๊ะ ทุกคนเมื่อกี้ไปอำเภอมาแล้ว แล้วก็จะไปเอาเอกสาร แต่ว่าเอกสารยังไม่เสร็จรอนายอำเภอเซ็นเมืองไทยมันเป็นหาอะไรก็ไม่รู้ทุกคนคือมันต้องรอคนนู้นเซ็นคนนี้เซ็นนู่นนี่นั่นอองอ่ะจะกลับวันจันทร์แล้ว แล้วเราต้องทำเสร็จให้ทันเอกสารต้องจริงๆอ่ะเอกสารต้องเสร็จวันนี้ พนักงานอ่ะบอกไม่ครบ บอกว่าให้เราอ่ะไปแปลเอกสารเสร็จปุ๊บกงสุลสแตมป์เสร็จแล้วเราก็ สามารถมาย้ายชื่อลูกได้แต่เปล่าค่ะไม่ใช่อย่างนั้นมันต้องมีผู้ใหญ่บ้าน ไปรับรองแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านต้องไปเซ็น ซึ่งมีอะไรเขาไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรเราเลย พอไปถึงเสร็จปุ๊บต้องเอาผู้ใหญ่บ้านไป พอดีวันนี้ผู้ใหญ่บ้านว่างไม่ถ้าไม่ว่างนะวันนี้ก็ไม่ได้ซึ่งออนจะกลับวันจันทร์วันนี้เป็นวัน พุธพฤหัสศุกร์เสาร์คือปิดใช่ไหมมันก็พุธ พฤหัสศุกร์ คือ3 วันนี้อองต้องทำให้เสร็จ แล้ว ซึ่งถ่ายพาสปอร์ตอะอย่างที่ทุกคนรู้ถ้าไม่ได้จองคิวหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยคือ มันก็ไม่สามารถเข้าไปถ่ายได้ walk in ได้ถ้าคนเต็มอย่างเงี้ยตอนนี้ก็นายอำเภอเซ็นเอกสารเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะพรุ่งนี้เราก็จะ ไปแต่เช้าเพื่อที่จะไปย้ายน้องเข้าทะเบียนบ้านพอย้ายน้องเข้าทะเบียนบ้านเสร็จเราก็ได้โทรไปถาม สถานที่ทำพาสปอร์ตที่เชียงรายแล้วเขาบอกว่าให้ไปก่อน 11 โมงนะคะถ้าจะ walk in ถ้าหลัง 11 โมงแล้วเขาไม่รับ walk in เพราะฉะนั้นเราไปย้ายน้องเข้าทะเบียนบ้านเสร็จเราก็จะรีบขับรถไปที่สถาน ที่กงสุลเชียงรายที่ทำพาสปอร์ตเชียงรายนะคะเพื่อที่จะพาน้องไปถ่ายพาสปอร์ต เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะคะใครที่จะทำก็ ให้ดูตั้งแต่คลิปต้นคลิปนะคะว่าการเดินเรื่องเอกสารต้องทำอะไรบ้างนะคะทุกคนบอกเลยว่าเหนื่อยมากๆทุกคนเมื่อกี้เราก็ไปอำเภอเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็ทำการย้ายชื่อน้องนะคะ ลงทะเบียนบ้านเสร็จแล้วก็ใช้เวลาทำที่อำเภอ3 วัน แต่ว่า เรามาตั้งแต่3 อาทิตย์ที่แล้ว ทำเดินเรื่องทำนู่นนี่นั่นนะคะ ใช้เวลา3 อาทิตย์นะทุกคนบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าใครจะมาย้ายลูกเข้าทะเบียนบ้าน แล้วก็ลูกที่เป็นลูกครึ่งที่คลอดต่างประเทศอะต้องศึกษาข้อมูลมาดีๆนะทุกคน ไม่งั้นน่ะก็คือปวดหัวเหมือนอองอองคือไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้ข้อมูลอะไรเลย แล้วก็มาสุ่มทำกันเองกับสามี คือถามนู่นถามนี่ก็คือถาม แล้วก็วิ่งเรื่องหาเรื่องหาทำกันเองนะคะ โดยไม่ได้จ้างเอเจนต์นะ ถ้าจ้างเอเจนต์ก็จะ คือทีแรกอะเราคิดว่าจ้างเอเจนต์มันจะแพง แต่พอมาดูแล้ว เรารู้สึกว่าจ้างเอเจนต์อะจะถูกกว่าทำเอง เดินเรื่องทำเอง คือเดินเรื่องทำเองเหนื่อยมาก ไปกลับไปกลับไปกลับหัวหมุนทุกคน นั่นแหละค่ะ ตอนนี้เราก็ย้ายชื่อน้องเข้าลงทะเบียนบ้านเสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วก็ น้องเป็นคนไทยครึ่งหนึ่งแล้ว ตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่เซ็นทรัลเชียงรายนะคะ เพื่อที่จะไปทำพาสปอร์ต ไทยให้น้องนะจ๊ะ ก็อยากจะบอกทุกคนว่า คิดให้ดี การแล้วก็ต้องเตรียมเวลานะคะ ต้องมีเวลามากพอการที่จะมาทำเอกสารที่เมืองไทยคือมันช้ามาก คือเดี๋ยวก็ให้ปลัดเซ็นเดี๋ยวก็รอให้นายอำเภอเซ็นนายอำเภอไม่อยู่ไปนู่นไปนี่ปลัดไม่อยู่ปลัดไม่สบายนู่นนี่นั่นคือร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 อเซ็นเอกสารต่างประเทศอ่ะเขาไม่มีรอเองเซ็นเอกสารอะไรแบบนี้ อย่างเวลาเราไปขอเอกสารสำคัญ เขาก็จะแค่สแตมป์มา คือจบ ไม่ต้องรอคนนู้นเซ็นคนนี้เซ็น เมืองไทยมันถึงมีคอร์รัปชันเยอะเพราะอะไรทุกคน คนนู้นคนนี้คนนี้คนนี้ผ่านหลายขั้นตอน มันไม่ได้ง่ายเหมือนทำที่ต่างประเทศ ต่างประเทศคือง่ายมาก คนที่อำเภออ่ะคงเบื่ออองมากๆ เพราะอองไปแล้วอองแบบทำหน้าวีนมาก เพราะเขาให้ข้อมูลไม่ครบนะคะ3 อาทิตย์ที่แล้วเขาบอกข้อมูลไม่ครบ แต่คือไปทุกวันอะที่อำเภอต้องมีเรื่องให้เซอร์ไพรส์ตลอด คุณแม่มีเอกสารนี่มาแล้วไหมคุณแม่ถ่ายนู่นมาไหมคุณแม่มีอันนี้ไหมคือแบบเซอร์ไพรส์ตลอดเลย วันที่เราไป3 อาทิตย์ที่แล้วเราไปถามข้อมูล เขาบอกข้อมูลเราไม่ครบ เขาบอกแค่ว่าเราต้องเอาเอกสารไปให้สถานทูตนอร์เวย์สแตมป์เสร็จ แล้วก็เอามาแปลที่กงสุลแล้วก็ให้กงสุลสแตมป์นะคะ เขาบอกแค่นี้ แต่พอไปจริง ๆ แล้วต้องมีผู้ใหญ่บ้าน ต้องมีนู่นนี่นั่นคือแบบมันเยอะมากอะ่ะ เออ มันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลย คือนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ใครที่จะมาทำเผื่อเวลาไว้ ต้องมีเวลา แล้วก็ต้องเตรียมใจกับเรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะได้รับนะจ๊ะ แต่ตอนนี้อองก็เสร็จไปแล้ว เกือบจะขั้นตอนสุดท้ายแล้วแหละ เดี๋ยวเราไปถ่ายพาสปอร์ตกัน แล้วก็มาลุ้นว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ วันที่ได้พาสปอร์ตนู่นแหละ ถึงจะมารายงานให้ทุกคนดูว่าได้แล้วผ่านแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ โอเค ตอนนี้ไปเซ็นทรัลเชียงรายกันจ้ะ ตอนนี้เราก็ถ่ายพาสปอร์ตให้น้องเสร็จแล้วนะจ๊ะ เรามาถ่ายที่เซ็นทรัลเชียงราย ก็เรารับแบบว่า 5 วันส่งถึงบ้านส่งไปรษณีย์นะจ๊ะ ก็ถ่ายพาสปอร์ตเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เสร็จธุระแล้วก็มาทำฟันต่อนะจ๊ะ อีพ่อมันจะทำฟันอุดฟันแล้วก็ขูดหินปูน ส่วนอีแม่ก็จะขูดหินปูน นี่แม่ก็ทำฟันเสร็จแล้วนะคะ แม่ขูดหินปูน ต้องมาขูดหินปูนที่เมืองไทยทุกปี แล้วก็มาเช็คฟันทุกปีนะคะ อองจะมีหมอประจำของอองอยู่ที่โรงพยาบาลศรีบุรินทร์เกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์เชียงราย คือเวลาเรากลับมาไทยเราก็จะมาทำฟันทุกปี ตอนนี้แม่ทำเสร็จแล้ว คุณพ่อกำลังเข้าไปทำนะคะ ก็น้องบีก็อยู่ตรงนี้ ทำฟันเสร็จแล้วเราก็จะไปเซ็นทรัลต่อนะคะ เมื่อกี้เราไปเซ็นทรัลมาแล้วรอบหนึ่ง คือไปซื้อที่ปั๊มนม เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องปั๊มนมให้ทุกคนฟังนะว่าเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้น เพิ่งจะรีวิวเครื่องปั๊มนมว่าดียังไง แต่ตอนนี้ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้ว เดี๋ยวจะมาทำอีกคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งนะคะ ก็รอคุณพ่อทำฟันเสร็จเราก็จะไปกินข้าวกันที่เซ็นทรัลกันนะจ๊ะ ฟันเสร็จแล้วมากิน หมูย่างเกาหลีบุฟเฟ่จ้า หิวมากจ้า ข้าวเราก็ต้องกินหวานนะจ๊ะ ข้าวแล้วก็มากินหวานต่อ กินหวานแล้วก็กินข้าว ไม่ให้อ้วนได้ยังไงกลับมาเมืองไทย นี่คือของทั้งหมดที่เราซื้อวันนี้นะคะ ไม่รู้อะไรมั่ง ทุกคนเหตุมีอยู่ว่า เครื่องปั๊มนมของเราพังค่ะ เราก็เลยต้องได้ซื้อเครื่องปั๊มนมใหม่นะจ๊ะ